สวัสดีครับเพื่อนๆ พอดีว่าผมซื้อตัวแท็บเล็ตมานะครับ อันนี้มันเป็นขาตั้งสำหรับใช้กับมือถือนะครับ เนี่ยถ้าใช้กับมือถือมันก็จะแบบพอดีเลยนะนี่ ตึ๊ดๆนี่นะครับ ก็วางแนวนอนก็ได้นะครับ ทีนี้ก็เลย ลองเอามาใช้กับแท็บเล็ตดูบ้าง ปรากฏว่า มันรับน้ำหนักจะไม่ไหวนะครับ ตัวเนี้ยมันใหญ่กว่า นี่ พอได้อยู่แต่ว่ามันจะล้มนะครับ ก็เลยไปลองซื้อตัวนี้มาเพื่อนๆ มันสำหรับพวกแท็บเล็ตล่ะครับ ที่มีขนาดใหญ่ๆนะครับ มันจะเป็นเหล็กเนี้ย ไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับ ของเพิ่งมาส่ง โอ้ใหญ่ใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับ มันเป็นเหล็กนะเพื่อนๆ แล้วก็มันจะหุ้มด้วยตัว พลาสติกนะครับ กันแท็บเล็ตเราเป็นรอย โชว์นี่ มันกางไงวะ โอเค งงอยู่นานก็คือว่า ตรงนี้มันจะเป็น ฐานวางใช่ไหมครับ กันล้มนะครับ แล้วก็ ตรงนี้สามารถปรับได้นะครับ เนี่ย ปรับ ตรงนี้ได้ขามันนะครับ ตรงนี้จะเป็นเกลียวหมุนนะครับ แบบ ความแน่นนะครับ อันเนี้ย เป็นความแน่น นี่ เดี๋ยวลองวางดูครับ ว่าจะ work ไหม โอ้โห ดีกว่ากันเยอะเลยเพื่อนๆ มันดูแบบ แข็งแรงนะครับ มันแข็งแรงมากเพื่อนๆเนี่ย สามารถวางบนที่นอนยังได้เลยนะครับ เนี่ย ลองดูแนวตั้งบ้าง โอ้โห พอดีเลยครับ นี่เป๊ะๆเลย ตัวนี้จอน่าจะอยู่ สิบเอ็ด หรือว่า สิบสอง นิ้วนะครับ นี่ องศามันก็จะเอียงๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะแบบประมาณนี้เลย แนวตรงๆอย่างเงี้ยนะครับ จะปรับได้หรือเปล่าเอ่ย นี่ก็ได้นะครับ เนี่ยเนี่ย ไหนลองดูซิ นี่ โอเคมากๆเลยครับเพื่อนๆ แจ่ม ไม่ต้องกลัวว่าจะล้มนะครับ แข็งแรงทนทาน ปึ๊บ เป็นไง สุดยอด เยี่ยมครับ ราคาไม่แพงด้วยเพื่อนๆ ตัวนี้ราคาแค่ประมาณ น่าจะ สามสิบห้า บาทเองนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวนี้จะใช้กับแท็บเล็ตมันจะก้องแก๊งไปหน่อยนึง ตัวนี้นะครับ ใหญ่เนี่ยครับ เหมาะกับพวกแท็บเล็ต แล้วก็พวก iPad พวกนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ผมเห็นบางตัวนะครับ ที่แบบว่าเขาขายกันแบบหลายร้อยเลยก็มี ก็เลยเอ๊ะ ลองสั่งตัวถูกๆมาดูก่อนนะครับ ปรากฏว่า ประทับใจครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคครับ